ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวผล Yeti อีกเช่นเคยนะครับ คนดูก็ ไอคลิปก่อนผมรีวิวผลมังกรที่มันมังกร rework ใหม่ใช่ไหมครับ แต่ว่าวันนี้ผมมารีวิวผลใหม่นะ มารีวิวผล Yeti ใช่ป่ะน้องเขาเรียกกันงี้ป่ะ
ใช่ครับใช่ครับผลใหม่ครับ
เฮ้ย มาพี่โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกับน้องนะเอ็งเปิด PVP ยังเออพี่ต้องเปิด PVP นี่หว่า รอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บ ไอ้นี่ไอเด็กปากแจ๋วเช่นเคยนะไอเนี่ย ใครอยากให้มันน่ะ มาแก้มือก็ คอมเมนต์มานะครับท่านผู้ชมแล้วก็กดไลค์ผมด้วยนะกดติดตามด้วยแค่นี้แหละขอแค่นี้แหละครับท่านผู้ชม โอเค ไอเด็กปากแจ๋วพร้อมที่จะโดน skill หรือยังวะ
มาว่ะ
เย้เย้ปากแจ๋วมาด้วยเว้ย อ่ะ skill เอา skill แรกเลยใช่ไหม skill ที่มันอ่ะผมจะเรียกแบบสไตล์ผมนะครับท่านผู้ชมก็คือมันเป็น skill ติดตัวนั่นแหละ skill แถมอะครับอย่างนั้นแหละไม่รู้ว่าคนอื่นมันอาจจะหาว่ามึงพูดหาอะไรเอ้าเรื่องของผมสิครับผมจะพูดอะไรก็เรื่องของผมใช่ไหมน้อง
ใช่ครับ
เอ้ยมาครับท่านผู้ชมไก่บ้านป้าเองมา
ไอ้ไก่
เอาแล้วนะพี่เอาแล้วนะ
เอาเลยครับ
เอาเฮ้ยอ๋อมันต้องแปลงร่าง
มันไม่มี
ลืมว่ะเฮ้ยลืมครับไอ้ต้องแปลงร่างก่อนเว้ยอ่ะ skill แรกเลยนะครับท่านผู้ชม skill แรกเลยนะเป็น skill Z นะครับใช้ mastery 1นะครับ ดูนะท่านผู้ชม ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะแต่พี่ขี้เกียจบอก damage อ่ะ ค่อยไปดูเอาเองอ่ะตอนใช้อ่ะ มา skill X นะครับท่านผู้ชม ใช้ mastery ประมาณ50 mastery นะ นี่อุ้ยมันเป็นพวกลูกบอลป่ะน้องเนี่ยลูกบอลเนี่ยใช่ไหม
หิมะลูกบอลหิมะครับ
เนี่ย นี่ไงเป็นไงน้อง
โอ้ยเจ็บว่ะ
เป็นไงสุขสันต์วันคริสต์มาสรู้สึกไงบ้างหนาวป่ะน้อง อ่ะ
หนาวเลย
ต่อไป skill Z นะครับใช้ mastery ประมาณ100นะครับท่านผู้ชมมาเอ็งพร้อมเตรียมตัวที่ตายหรือยังวีวี
มาเหอะ
เย่
ไอ้ไก่
เย่เย่อะ โป้ง
เอ้ย
มันเป็นการดูดปะหรือยังไงวะเมื่อกี้
มันแช่แข็งแล้วก็ต่อยครับ
อ๋อมันแค่แข็งแล้วก็ต่อยอ๋อโอเคนะครับก็อาจจะเรียนๆนะครับท่านผู้ชม ต่อไปก็ skill V นะครับใช้ mastery ประมาณ300 mastery นะครับท่านผู้ชมมา
UF skill F ก่อนครับพี่
เอ้ยว่ะอู้ ไม่ได้อัดคลิปนานไงต่อไป skill F ใช่ไหมใช้ mastery ประมาณ200นะครับโอเค skill V มันเป็นแปลงร่างไงลืมนะหน้าคนแก่มันลืมใช่ไหมน้อง
ใช่ครับไอ้แก่
ได้งอนแค่นั้นแหละมาครับ skill F นะครับท่านผู้ชมใช้ mastery ประมาณ200นะ นี่ไงครับเป็นไงมันจะเป็นการแบบว่า พุ่งแล้วจับทุ่มนะปากปากปากนี่ไงผมสั่งสอนไอ้พวกเด็กปากแจ๋วแต่น้อยแจ๋วแต่เล็กนะไอ้พวกเนี้ยลองไม่ได้โต๊ะ
โอ้โห
เย่เย่หยอกหยอกหยอกพี่หยอกอ่ะ ต่อไป skill V นะครับใช้ mastery ประมาณ300 mastery นะครับท่านผู้ชม พร้อมยังน้องพร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมนะครับพร้อมแล้วครับ
เอ็งดูร่างนี้นะโคตรเท่อะโคตรเท่เลยไอ้น้อง เย้เด้อเป็นไงเย้เด้อน้องดูท่าแม่งวิ่งดิ
เอ
ดูท่ามันวิ่งดิดูดิเห็นปะ
เยสเอาว่ะเอาว่ะเท่ว่ะ
แม่งตุยหนุ่ยอ่ะท่าวิ่งแม่งติ๊ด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 ไอ้ดูดิติ๊ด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 ไอ้เหี้ยกดสตีนนะใช่ปะ
เฮ้ยเอาว่ะ เออ
เหี้ย
ก็ส้นตีนเหมือนคนครับ
ปากแก้วนี่ยังเลิกปากแก้วไม่เลิกนะ มาปากแซบอ่ะไอ้ห่าเนี่ยแซบน่าจะเป็นแบบว่า
ก็ยังไม่เข็ดอะครับ
ได้เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันอ่ะ skill Z นะท่านผู้ชม อ่ะ นี่นะจะเป็นการแบบว่า ปล่อยพลังหมัดอัคคีคายาอะไรนั่นน่ะพญาหิมะใช่ไหม อะไรนะอะไรนะ
ไม่รู้ครับ เอาเลยครับ
โป้ง วู
เฮ้ยมันใหญ่กว่าเดิมด้วยนะครับเนี่ย
้ มันเหมือนมันคล้ายๆ skill ไอ้นั่นน่ะอะไรนะน้ำแข็งอ่ะแต่ว่าแค่มันใหญ่กว่าเดิมปะใช่ไหม
ใช่ครับใช่
ต่อไป skill X นะ มาพร้อมยังไอ้น้องพร้อมยัง
ครับมาแล้วอุ้ย
วิ่ง
เว้ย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  เฮ้ยน้ำแข็งว่ะเฮ้ยน้ำแข็งว่ะ
พอยตัด
น้ำแข็งว่ะพี่น้ำแข็งว่ะแข็งว่ะ
ฮะ มาพร้อมยัง
เอาเลยครับเอาเลยครับ
อุ้ยเหี้ยมันใหญ่มากเนาะใช่ไหมถ้าคนโดนไปเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
น่าจะขี้แตกอะนะ อ่ะ
ใช่ใช่
พร้อมยังไอ้น้อง เอาแล้วใช่ไหม
มาเลยครับ
โอ้
อุ้ยเฮ้ยมีกระจายด้วยนะครับพี่
โห แบบว่าเหมือนแบบบางครั้งแบบคนหนีไงมันกระจายไปโดนอะไรเงี้ยใช่ไหม ต่อไป skill Z นะมาหมูเด้งหยอกหยอกหยอก นี่นะเป็น skill Z มันเหมือนแบบ พวกแบบปล่อยพลังอะครับพลังแบบพลังหิมะ เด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 อะไรเงี้ยใช่ไหมน้องใช่ไหมพร้อมยัง
ครับใช่ครับใช่ครับ เอาเลยครับ
โป้งเว้ย มันเหมือนจับเข้าไปแล้วจับต่อยปะ
เฮ้ย
ใช่ไหม
ใช่ครับ จับตัวไว้แล้วก็ชาร์จต่อยครับ
ต่อไป skill F นะท่านผู้ชมมาพร้อมไหมน้อง
พร้อมเลยครับมาครับ
อย่าพลังคลื่นเต่าสถานฟ้า อย่าอย่าอย่า
อุ้ย นี่
เหมือนเป็นการพุ่งไปจับแล้วจับทุ่มนะท่านผู้ชมอ่ะ ต่อไป skill แถมนะครับหรือว่า skill ติดตัวนั่นเองนะครับเป็นกรงเล็บนะเดี๋ยวให้ดู
เป็นมัน เป็นมัน
เอาตรงๆอ่ะ Blox Fruits มันไม่คิดจะเอาแบบอย่างอื่นบ้างเลยเหรอวะอะไรวะทีเล็บมันก็กรงเล็บคิซึเนะมันก็กรงเล็บ อะไรวะมังกรมันก็กรงเล็บ ไออะไรวะ Yeti มันก็กรงเล็บไอชิบหายใช่ไหมน้อง
เออใช่
นะ มันไม่มีความคิดสร้างสรรค์เว้ยอ่ะ
เออ
ชึบชึบชึบเป็นไง
อุ้ยแรงนะพี่
เป็นไง แรงปะแรงปะ
แรงนะแรงนะ
ดู skill ใหม่ให้ดู
แรงแรงแรง
skill ใหม่ดูดิโคตรเท่อะ
ไอ้เหี้ยแรงกว่า skill อีกพี่
เนี่ยเป็นไงโอ้ดูเลือดนะดูเลือดนะ ดูเลือดนะไอ้หยอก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 
เกือบเกือบเกือบ
หยอก มาเอเรามาสู้พี่แม่น้องเอเรามาสู้พี่แม่พี่บอกเลยนะ
เดี๋ยว
อะไรวะ มาเอาแบบนี้เลยดีกว่าปะ Yeti
อะไรครับ
vs มังกรเย่เอาอ่ะมาดิ
เอ๊ะมาว่ะ
มาเลยดีกว่ามาเลยดีกว่าแค่นั้นแหละมาดิมาดิ มาดิมาดิไอ้ไก่ นี่ไงนี่ไงเอาเจ็บหนักเอาเจ็บหนักไหวหรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตายว่ะ
มาดิมาดิวิ่ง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 
ตายว่ะตายว่ะตายว่ะ
วิ่งวิ่ง
เอ้ย
เอาไปไหนเอาหนี
เอ้ย
ดูนะครับเด็กปากแกมันหนีเว้ยเอ้ยมันเกินไปเว้ยบางทีเว้ยเอาไปไหนอ่ะไปไหนอ่ะเฮ้ย เอาได้ได้ได้ไอ้นี่ล้อหลอกเว้ยมันหนีแล้วมันใช้ skill นะ มาดิมาดิ มาดิไอ้น้องมาดิไอ้น้องเก็บดิเก็บดิไปไหนอะ
มาดิวะเอ้ย ไอ้เหี้ย
ไปไหนจ๊ะ ไปไหนจ๊ะมาให้พี่พาไปกินตับดีกว่าไอ้น้องเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันไร้กาดครับมาดิ
มาดิวะ มาดิวะ
ก็มาดิก็มาดิ
มาดิวะ มาดิวะ
ก็มาดิครับโอ้โหนานๆคนมันเก่งอะครับโทษทีเว้ย เป็นไงน้องแก้มือไหมแก้มือไหมอ่ะให้แก้มือไหมแก้มือไหมอาจจะแก้มือไหมล่ะ เอาเอ็งไปไหนเนี่ย
กูน้อยเฉยแหละ
เอาไหมไม่เร็วๆเอ็งไม่พูดว่าเมื่อกี้เอ็งไปไหน
ไอ้เหี้ยไม่ดับพี่
อ่ะ เอ็งพูดเลยพี่บอกแก้มือไหม
มาดิวะ
เอาไปเอาเลย
มาดิวะไอ้ไก่
เอ้ยได้เลยได้เลย เอ้ยมันแก้มือครับท่านผู้ชมมาดิ ก็มาดิครับนอนๆก็มาดิครับเหมือนหลายเวนมาดิครับนอนๆเหมือนหลายเวนมาดิครับนอนๆเหมือนหลายเวน มาดิมาดิครับนอนๆเหมือนหลายเวนไปไหน
มาดิวะ
ไปไหนมาดิมาดิไอ้ไก่ก็ไม่เคยหวั่นอยู่แล้วมาดิครับมาดิครับนอนๆเหมือนหลายเวนมาดิครับนอนๆเหมือนหลายเวนไปไหนจ้าไปไหนจ้าเว้ยมันหนีใหญ่เลยเว้ย
มาดิวะ
มาดิมาดิมาดิ มาดิครับคนมันเก่งอะนะก็ไม่อยากจะโม้เยอะครับโทษทีไอ้น้อง ไปไหนไปไหนจ้านี่ไงเจ็บหนักเว้ยเจ็บหนักเว้ย เจ็บหนักเว้ย ยาฮู ยาฮู ยาฮูนี่ไงน้อง
เว้ย
เป็นไง
โปไอ้เหี้ยโป
พี่บอกแล้วพี่เก่งเว้ยร้องเอาง่ายถ้าคลิปหน้ามันมาแก้มือผมมันก็แพ้อยู่ดีเว้ยเชื่อไหม
ไอ้เหี้ยโปกูอ่อนได้เฉยแหละเว้ย
เย่เย่เย่ เย่ปากแก้วตะเล็กแกตะน้อยเราไม่ได้ตัวนะน้อง มาปิดคลิปด้วยเหรอวะเสียเวลาว่ะเฮ้ยปิดคลิปว่ะ ก็คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมนะครับหรือว่าท่านผู้ชมอาจจะแบบค้นหามาแบบว่ามาเจอผมนะแบบว่ารีวิวผมมังกรก็ถ้ามีประโยชน์กับทุกคนนะครับก็กดไลค์คลิปนี้ขอ20ไลค์พอ ช่วงเนี้ยคนกดไลค์ไม่ค่อยเยอะเลยแค่กดมันยากตรงไหนวะใช่ป่ะน้อง
เออเอานิ้วจิ้มอ่ะเอานิ้วจิ้มอ่ะรู้จัก
แล้วก็
แค่เอานิ้วจิ้มอ่ะทำเป็นเปล่า
กดติดตามด้วยนะกดติดตามด้วยมันไม่ยากเหมือนกันแหละง่ายๆด้วยเว้ยนะกดกระดิ่งด้วยใช่ไหม
เออเอานิ้วจิ้มอ่ะ
ถึงจะไม่อยากดูก็ต้องกดอ่ะ นะ
มันไม่เมื่อยหรอกเว้ย
แล้วก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับว่าอยากให้เด็กปากแก้วเนี่ยมันแก้มือหรือเปล่า
โอ้ยมาเหอะว่ะ
ไอคนที่มันปลอมตัวเป็นไอโชปีดอะไรนั่นน่ะ
มาเหอะว่ะ ตบไอ้แก่ให้ดู
อ่ะได้นะได้นะได้นะ
มึงข้างไรแก่